สวัสดีค่ะครูแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูเมย์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูแก้วกับครูเมย์นะคะ ก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับตัวเลขใหม่ๆกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับตัวเลขใหม่นะคะครูแก้วขอทบทวนตัวเลขเดิมๆที่เราเรียนรู้กันไปเมื่อครั้งที่แล้วก่อนนะคะ นี่เด็กๆสามารถพูดไปพร้อมๆกับครูแก้วกับครูเมย์ได้เลยนะคะ ตัวเลขแรกของเราก็คือ เลขอะไรคะ เลข1เสาธงนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือเลข2เหมือนหัวเป็ดค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป เลข3เป็นเส้นโค้งค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อย่างนี้เด็กๆต้องพร้อมที่จะไปเรียนรู้ตัวเลขใหม่แล้วแน่ๆเลย เอ๊ะครูเมย์มีตัวเลขอะไรมาฝากคะ
วันนี้นะคะครูเมย์มีตัวเลขใหม่ๆมาให้เด็กๆรู้จักนะคะ เด็กๆสามารถพูดตามครูเมย์ได้เลยนะคะ เลข4เรือใบ เก่งมากเลยค่ะ ตัวถัดไปนะคะ เลข5มีหลังคา เก่งเลยค่ะ ตัวถัดไปค่ะ เลข6ม้วนหัว สุดยอดมากเลยค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะรู้จักกับ1ถึง6กันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมไปนับเลขให้คุณพ่อคุณแม่ฟังได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะมารู้จักกับตัวเลขใหม่ๆกันอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย